ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค
คุยกันเช้านี้กับโอ๊คนิธินาถราชนิยม สถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค วันนี้เตือนภัยมิจฉาชีพปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ทรูหลอกขายแพ็กเกจถูกเกินจริงค่ะ ไปคุยกับคุณวิทยาบุญชวีประธานเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภค จังหวัดอุบลราชธานี หน่วยประสานงานสภาผู้บริโภคจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ คุณวิทยาคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิทยาได้ยินเสียงนิธินาถชัดเจนนะคะ
ชัดเจนมากเลยครับ
ค่ะ คุณวิทยาค่ะ วันนี้เราคุยเตือนภัยกัน กรณีมิจฉาชีพปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ทรูหลอกขายแพ็กเกจถูกเกินจริง
ครับ
ที่อุบลเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อือฮึ อ่าโอเคครับ เรื่องจุดเริ่มต้นก็คือเราได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภคในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
อ่าว่าเอ่ออ่ามีนะครับ มีบุคคลอ่ะที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัททรูครับมาทำดำเนินการนะครับ
ค่ะ อืม
มาชักชวนนะครับ ให้ซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับ
อืม
โดยที่เขาก็มีมีติดตั้งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทางทางคนนี้นะครับ คนที่เป็นมิจฉาชีพนะครับ ก็มาชักชวนโน้มน้าวใจเขาเป็นร้านอาหารร้านอาหารตามสั่งนะครับ
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าอ่าถ้าถ้าตกลงติดตั้งแพ็กเกจกับเขาเนี่ยเขาจะแถมโต๊ะ
ค่ะ อ่า
อ่าไม่ใช่โต๊ะผ้าปูโต๊ะนะครับ
ผ้าปูโต๊ะ
อ่าผ้ากันเปื้อนนะครับ
อืม
อุปกรณ์ตกแต่งร้านพวกร่มพวกเต็นท์พวกกันสาดอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ที่เป็นเป็นธีมของทางบริษัทอะไรประมาณนี้นะครับ
อืมค่ะ
อ่าก็แล้วก็เสนอราคาแพ็กเกจอ่ะให้ให้ถูกลงนะครับ สมมติว่าเขาเคยใช้อยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยก็
ค่ะ
เคสนี้เขาเสนอให้สองร้อยเก้าสิบเก้าครับ
โอ้ถูกกว่าเยอะเลยอืม
ครับ อ่าถูกกันเยอะเลยใช่ครับอ่าทีนี้เนี่ยตอนแรกผู้บริโภคก็ไม่มั่นใจครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อเห็นเงื่อนไขน่าสนใจนะครับทั้งของแถมทั้งแพ็กเกจที่ถูกลงก็ก็เลยตัดสินใจจ่ายเงินจ่ายเงินสดนะครับ
อืม อืม อืม
ให้กับมิจฉาชีพนี้ไปนะครับ
ค่ะ
อ่าแต่พอจ่ายเงินไปแล้วก็เอ๊ะนะครับ
อ่า
เริ่มรู้สึกเอ๊ะว่า
อ่า
เอ๊ะมันยังไงก็เลยโทรไปที่ call center ของ
ของทรู
อ่าของผู้ผู้ให้บริการนะครับ
ค่ะ อืมอืม
เขาก็ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าอืมเขาไม่ได้มี
โอ
พนักงาน้ ตามรายชื่อนี้อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อืมก็เลยรู้เลยว่าโดนหลอก
อ่า ครับก็เลยรู้เลยว่าโดนหลอกครับ
อืม ค่ะ
ก็ก็เลยมาร้องเรียนกับทางเครือข่ายนะครับ
อืม
เราก็รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็อ่าเสร็จแล้วก็ทำหนังสือส่งต่อไปยังที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนของบริษัททรูนะครับ
อืม
อ่าที่ที่ส่วนกลางทางอีเมลนะครับ
ค่ะ
อ่าแต่ก็ก็เขาก็ตอบกลับมาเร็วมากครับประมาณวันสองวันนี้แหละก็ตอบกลับมาก็แจ้ง
อืม ค่ะ อา
เนื้อหาประมาณว่าพนักงาน บุคคลนี้ไม่ใช่พนักงานของบริษัท
อืม อืม
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทาง ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยครับไปแจ้งความดำเนินคดี
ค่ะ โอ้
กับมิจฉาชีพรายนี้เองนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับเนื้อเนื้อหาเนื้อเนื้อความประมาณนั้นแต่ว่าข้อความนี้ก็ผมก็จำไม่ได้ว่าอ่าเขาว่ายังไงเนาะแต่ว่าเนื้อความก็คือประมาณนั้นอ่า
ค่ะ อืมๆๆ ค่ะ ได้ๆไม่เป็นไร ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยผมก็เลย ปรึกษากับทางผู้บริโภคว่า อ่าสะดวกที่จะไปแจ้งความไหมนะครับ
อา ค่ะ
อ่าเขาก็มองว่าเป็นยอดเงินที่ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไป
อ๋อ
แจ้งความดำเนินคดีกับความล่าช้าอะไรต่างๆนี้
เออ มัน มันเยอะ อืม
น่าจะนานก็เขาก็เลยขอยุติเรื่องไปไปก่อนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าครับ
อืมมีผู้เสียหายสักสักประมาณกี่คนได้อะคะ
อ่าก็เลย คือคือจริงอ่าคือพอดีน่ะผู้เสียหายเขารวมตัวกันนะครับ
อืม
อ่าเขารวมตัวกันหนึ่งนะครับอ่าเขารวมตัวกันเป็นกลุ่มกลุ่มอ่าทาง
อืม
เฟซบุ๊ก น่ะ
ค่ะ
ใช้ชื่อว่าตามล่าจุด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 บุคคลนี้นะครับอ่า
อา
ก็คือ อ่าคือเขาคงจะเจ็บใจอะไรประมาณนี้แหละครับรวมอ่ารวมตัวกันเป็นกลุ่มกับอันที่สองเนาะครับอ่าทาง
ใช่ๆ
อ่าเพจวารินชำราบบ้านเฮาครับซึ่งเป็นเป็นเพจของท้องถิ่นเนาะเขาก็อ่าได้รับรับเรื่องนี้เหมือนกันเขาก็เลยออกมาเตือนภัยทางเพจ
อื
แล้วก็มีผู้
ม
ที่เข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกัน อ่าเยอะเลยนะครับน่าจะประมาณร้อยกว่าความคิดเห็นนะครับ
ค่ะ อืม
อ่าก็ผมก็เลย ดูว่านะครับ ผู้เสียหายที่เขาดำเนินการในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นเนาะเขาไปที่ตลาดเจริญศรีที่วารินชำราบเนี่ยครับ
อืม
อ่าก็ร้านค้าตรงนั้นนะครับเป็นพันร้านค้านะครับ
อืม
อ่าเขา <laughs> ก็น่าจะก็น่าจะเข้าไปคุยเยอะอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าไปคุยทุกรายก็ไม่ใช่ว่าจะทุกคนที่จะตกเป็นเหยื่อของเขานะครับ
อืม ค่ะ
อ่าก็บางคนก็อ่าไม่เอาไม่สนใจอะไรประมาณนี้ก็มีเนาะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่นี้พื้นที่เดียว
อา ค่ะ อือๆๆ
อ่าตัวผู้บริโภคที่มาร้องเรียนกับผมนี่เขาอยู่ที่อำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับซึ่งไกลจากอ่าตรงนี้ไปอีกนะครับประมาณสามสิบกิโลนะครับ
อืม อืม
อ่าเขาอ่าเขาก็บอกว่าเขาไปหลายร้านเลยที่อำเภอเหล่าเสือโก้กเนี่ย
อืม ค่ะ
เข้าไปที่หลายร้านเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ
อืม
อ่าที่อยู่ห่างจากที่นี้ไปประมาณสี่สิบห้ากิโลนะครับ
ค่ะ
ก็เขาเขาพูดทำนองเดียวกันว่าก็ไปหลายที่เลยนะครับ
อืม
อ่าผมก็เลยอนุมานว่าผู้เสียหายเนี่ยอ่าถ้า ถ้าเฉพาะที่ที่ อ่าโดนจ่ายเงินกับเขาไปแล้วก็เงียบเนี่ยนะครับน่าจะประมาณห้าสิบนะครับ
ค่ะ อืมๆ โอ้เออๆๆๆ
อืมแต่ทีนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าพูดถึงเชิงปริมาณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า เคสนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้น ปีนี้นะครับ
อืม
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โอ้ เจ็ดปีที่แล้วอ๋อ
นะครับ อ่าทีนี้เนี่ยผมก็เลยมาวิเคราะห์ดูว่านะครับ สาเหตุที่ทำให้ ทำให้เขาลอยนวลอยู่นะครับก็อ่าก็คือ
ค่ะ
อ่าองค์ประกอบต่างๆนี่เราเรา
อืม
เรา นิ่งเฉยเนาะครับอ่า
ค่ะ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคเองก็มองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเงินจำนวนน้อย
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่า อ่าทางบริษัทเนี่ยครับทางผู้ประกอบการเนี่ยก็มองว่าอ่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันแล้วนี่มันเขาไม่ใช่พนักงานของฉันเนาะครับ
อืม ค่ะ
อ่ามันมันก็เลยก็เลยนิ่งเฉยเหมือนกันนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ อ่าหน่วยงานต่างๆนะครับที่จะมา คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยก็ ก็ก็อาจจะยังไม่ทราบเรื่องหรืออะไรก็ก็ยังนิ่งเฉยอยู่ผมก็เลย อ่า
อืม
ตัดสินใจว่าเอออยากจะให้มีการเตือนภัยนะครับ
ค่ะ
เตือนภัยผู้บริโภคไปทั่วประเทศนะครับเพราะ
อื
เพราะดูแล้วเขาก็ไปทั่วประเทศเลยนะครับ
ม อา
อ่าบุคคลนี้ครับไปคือเขาบ้านเขาตามบัตรประชาชนเนี่ยอยู่ที่ชลบุรี
อืม
นะครับแต่ก็เห็นไปเชียงใหม่ก็มีไปลพบุรีไปโคราชไป
อืม อ๋อไปทั่ว
อ่า ภาคใต้ถึงสุราษฎร์ธานีก็มีนะครับ
ค่ะ
ไปเดินสายทั่วประเทศเลยนะครับ
อืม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 ก็เลยอยากจะเตือนภัยอ่ะดังนั้นแนะนำเลยค่ะผู้บริโภคที่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่เรื่องการติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านคุณวิทยาแนะนำกันสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ เอ่อก็
ถ้ามีคนติดต่อมาทำยังไงดี
คือจริงๆแล้วในส่วนตัวนะครับก็เคยได้รับการแนะนำอ่าติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านแบบมาน็อกดอเคาะเคาะประตูบ้านขายอ่าก็ก็ก็เคยได้รับอยู่นะครับ
อืม อืม
อ่าแล้วก็มาทำสัญญาที่บ้านอะไรประมาณนี้แหละ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอ่า
อืม
แต่แต่ก็นี่แหละมันเป็นช่องเนาะเป็นช่องทางให้อ่ามิจฉาชีพรายนี้นะครับ
อืม
อ่า แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีที่อื่นอีกไหมนะครับ
อา อา
อ่าที่มาแอบแฝงนะครับมาทำมาหากินแบบนี้ก็คือมาทำขายแพ็กเกจแล้วก็เก็บเงินลูกค้าไปเป็นค่ามัดจำนะครับ
อืม ค่ะ
อ่า เอ่อก็ถ้าจะแนะนำก็คือนะครับ ก็คือควรจะติดต่อที่ศูนย์บริการนะครับ
อา
อ่าศูนย์บริการของผู้ให้บริการนะครับ
ค่ะ
อ่าอินเทอร์เน็ตเนาะไม่ว่าจะเป็นค่ายต่างๆนะครับ
อา
ศูนย์ส่วนใหญ่ศูนย์บริการเขาก็อยู่ตามห้างตามอะไรนี่แหละนะครับ
ใช่ๆ
อ่าหรือนะครับถ้าไม่รู้จักก็โทรไปที่ call center
อืม
ของแต่ละค่ายนะครับอ่าซึ่งเขาจะมี call center อยู่แต่ว่าก็ก็ ก็ต้องอ่าเรียนตามตรงเนาะว่า call center เนี่ย ก็ติดต่อค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับอ่ามีมีความสลับซับซ้อนกดหนึ่งกดสองกดสามสี่ห้าอยู่นั่นแหละนะครับ
ยากยาก กว่าจะได้ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าทีนี้ก็ อ่า อ่าอีกประการหนึ่งนะครับที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือ อ่า บางช่วงเนาะก็จะมีการ อ่าหมายถึงว่าตัวแทนจำหน่ายหรือว่า
อืม
ฝ่ายการตลาดในพื้นที่ครับก็จะมีการทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียนะครับผ่านการทำโฆษณาต่างๆ
ค่ะ อืม
ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเห็นเนาะ ค่ายนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ที่อาจจะมา มาทำให้มา เขาเรียกอะไรมาเป็นช่องทางของมิจฉาชีพอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันอะไรประมาณนี้
อืมอืมใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับก็ อ่าอย่าเพิ่งจ่ายเงินนะครับ
อา
ทางที่ดีก็คืออย่าเพิ่งจ่ายเงินนะครับเนาะ
ค่ะ
จนกว่าจะมั่นใจว่าเราได้ติดต่อกับทาง ผู้ผู้ให้บริการอย่างแท้จริงนะครับ
อืม
แล้วก็ ที่ที่ผู้บริโภคทำมานะครับที่ผมดูในกลุ่มนะครับก็เขาก็ทำถูกต้องแล้วครับก็คือมีการถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานนะครับในการจ่ายเงินนะครับ
อืม
ขอถ่ายภาพบัตรบัตรสมาบัตรพนักงานของมิจฉาชีพรายนี้แล้วก็บัตรประชาชนนะครับรวมถึงเอกสารอื่นๆนะครับรวมถึงให้เซ็นรับเงินนะครับ
ค่ะ อืม
อ่าก็ ก็อันนี้ก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งนะครับแต่ก็ ก็อย่างว่านั่นแหละนะครับมีหลักฐานแล้วแต่ว่าก็มองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเนาะครับ
อืม ค่ะ
อ่าก็เลยไม่ไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับเรื่องราวมันก็เลย
ใช่ๆความเสียหายมันน้อย
ทำให้มิจฉาชีพนี่ได้ใจ
อืม
เดินสายหลอกไปเรื่อยครับผม
ค่ะเนาะถึงเงินมันจะน้อยแต่ว่าเราก็ไม่ควรจะไปตกเป็นเหยื่อไปหลงเชื่อแล้วก็ตกเป็นเหยื่อ ใช่ไหมคะกับเรื่องแบบนี้อาอาสุดสุดท้ายค่ะฝากถึงผู้บริโภคชาวอุบลราชธานีเพิ่มเติมค่ะ
ครับ ครับก็ต้องขอบคุณผู้บริโภคอุบลราชธานีนะครับที่อ่าเริ่มเขาเรียกอะไรเริ่มจะตื่นรู้กันบ้างแล้วนะครับอาจจะยังไม่เต็มที่นะครับอ่าหมายถึงว่าถ้ามีอะไรที่เราสงสัยนี่ก็อ่าคิดถึงนะครับคิดถึงหน่วยงานองค์กรที่อยู่ใกล้อย่างเช่น
อืม ค่ะ
เครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าหน่วยประสานงานสภาผู้บริโภคอะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็โทรมาขอคำปรึกษานะครับมาร้องเรียนนะครับอ่าก็แสดงว่าท่าน เริ่มนะครับเริ่มจะ
ค่ะ
ตื่นรู้ในเรื่องเหล่านี้แล้วนะครับ
อืม
กับอันที่สองก็คืออ่า ก็คือในเรื่องของมิจฉาชีพเนี่ยมันมาทุกรูปแบบนะครับ
ใช่ จริง
อ่าที่ที่เห็นอ่า ที่ที่ที่เพิ่งได้รับ
ค่ะ
เรื่องราวเมื่อวานเลยนะครับก็คือว่าหลอกเป็นการไฟฟ้านะครับเนาะ
อืม อา
อ่าว่าจะขอคืนเงินมัดจำอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็มีนะครับ
นี่ไงค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ คือเขาเขาวิวัฒนเขาสร้างเรื่องไปทุกวันนะครับ
ใช่ๆแต่งเรื่องทุกวันอืม
สร้างเรื่องไปทุกวันเพราะฉะนั้นเราต้อง ติดตามข่าวสารแล้วก็ศึกษากรณีแล้วก็ ถ้าใครมีอะไรนะครับที่ หมายถึงว่าเสียหายไปแล้วเนี่ยก็ขอให้เอาเรื่องราวมาบอกกันแล้วก็เตือนภัยกันแบบนี้แหละนะครับ
ค่ะ อืม จริง
ถึงแม้ว่าทาง อะไรล่ะผู้ชื่อที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
เขาอาจจะมองเขาอาจจะยังไม่ได้จัดการเนาะแต่ถ้าวันหนึ่งนะครับถ้า
อืม
ถ้าเยอะๆนะผู้บริโภคโดนหลอกเยอะๆนะครับ
อืม
มันก็จะส่งส่งเสียงสะเทือนได้เหมือนกันนะครับก็ต้องฝากทางผู้บริโภคนะครับช่วยกันนะครับ
ใช่ๆค่ะ
เป็นหูเป็นตานะครับเฝ้าระวังแล้วก็เตือนภัยกันไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
ต้องขอบคุณสภาผู้บริโภคนะครับที่เอาเรื่องนี้มาเตือนภัยทาง
ค่ะ
ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ของสภาแล้วก็
อืม
ทางสถานีวิทยุ อะไรนะครับ
เอฟ เอ็มหนึ่งศูนย์หก
รายการ
ค่ะ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าว
สถานีครอบครัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ ขอบคุณมากเลยครับที่นำเรื่องนี้นะครับมา
ค่ะ ได้ได้
บอกกล่าวมาเตือนภัยผู้บริโภคครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะคะคุณวิทยาค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวิทยาบุญชวีนะคะประธานเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดอุบลราชธานีหน่วยประสานงานสภาผู้บริโภคจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสายด่วนผู้บริโภคอย่าลืมนะทุกคนใครมีอะไรอยากจะร้องเรียนถูกละเมิดสิทธิ์ไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกเอาเปรียบหนึ่งห้าศูนย์สองนะสายด่วนผู้บริโภคถ้าออนไลน์ก็ ที ซี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนี่เป็นประเด็นที่เราคุยกันทุกวันพฤหัสบดีเสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคค่ะ
ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค